เราจะพลิกแล้ว
นี่หน้าตาน้องใช่ป่ะ
หน้าตาน้องก็นี่เราก็จะมาทำขนมบ้าบิ่นกัน อันนี้เราก็จะใส่น้ำไป 120
ML
ml แล้วก็น้ำตาลปี๊บ 400 ml
ลืม
น้ำตาลปี๊บ200 กรัม
เออ
แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 40 กรัม คนให้มันละลายให้มัน ได้ที่ แล้วเราค่อยใส่กะทิไป
อืม
250 ml เดี๋ยวเราจะมาใส่กะทิกันเลยนะ เข้าไปเลย
กะเอาเลยนะ
ก็ใส่หมดเลย
หมดเลยใช่ป่ะอันนี้เท่าไหร่
250แล้วก็คนให้เข้ากัน สีหัวมะพร้าว ต่อไปก็จะใส่แป้ง
โกกิ
โกกิไป1ถุง โอ๊ยไม่ใช่ แป้งทำขนมบ้าบิ่นสิ
อันนี้แป้งอะไร
ใส่แป้ง บ้าบิ่นไง
สำเร็จรูปใช่ป่ะ
สำเร็จรูป ค่อยๆใส่คนก่อนมันจะไม่เข้ากัน คนแล้วก็คน
ทำใส่นะ
อันนี้เราก็นวดแป้งเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ แป้งขนมบ้าบิ่น
ต่อไป
ต่อไปเราก็จะไปแช่ตู้เย็นประมาณ 20 นาที แล้วค่อยใส่ท็อปปิ้งอะไรก็ได้ที่เราต้องการ
เรามีอะไร
จะมีข้าวโพดปอก
สวย
มะพร้าวหาเบีย เราจะได้ทำแล้วจะได้กินแล้ว เอาไปแช่ตู้เย็นกัน เรียบร้อยแล้วเราเอาไปตั้งเตา ทอดกันเลยบ้าบิ่น
ต่อคืออะไร
นี่หลังจากทำเสร็จแล้วแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 20 นาทีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ท็อปปิ้งด้วยข้าวโพดกันข้าวโพดกันเลย
โอ้ยน่ากิน
แล้วก็คนเลย
โคเลโคเลโคเล หมดไหมเนี่ย โอเค
ตั้งเตาได้ จะหกไหม
ดูเลยเพิ่งอ่ะ
มา ทำขนมบ้าบิ่นกันเลย
นี่เคลือบน้ำมันนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ทาน้ำมันนิดนึง เรามาหยอดใส่แป้นพิมพ์ แล้วก็มา ตั้งเตา
ใช้ไฟอะไร
ใช้ไฟอ่อนๆเร่งไฟนิดนึง
อันนี้มันใช้กับเตาไฟฟ้าได้เนาะ
ใช่
แต่เราไม่มีใช้แก๊สไปแล้วกัน
ใช้แก๊สก็ได้
อ่ะเดี๋ยวรอ
รอให้มันสุกก่อนค่อยมาดูอีกทีนึงนะ
ดูหน้าตาครับ
บ้าบินครับบ้าบินมะพร้าว
บ้าบินบ้าบิน
เราจะพลิกแล้ว
นี่หน้าตาน้องใช่ป่ะ
หน้าตาน้องก็พลิกขนม ได้หรือยังนะ จะเละไหมนะ ได้อยู่
ไม่เนี่ยมันอยู่ในบล็อก
ไม่เละมันอยู่ในบล็อกแต่มันก็ดูน่าขี้เหร่มากเลย อันนี้คือบ้าบิ่นมะพร้าวไม่ใช่ บ้าบิ่นข้าวโพด เละหมดแล้ว ซึ่ง น่ากินมากเหลืองหอม อืม
นี่ทำไมมันย่อจัง
มันย่ออะไรอะไรคือย่อ
มันยับ
อันนี้ก็คือบ้าบิ่นข้าวโพด เรามาชิมกันว่าอร่อยไหม
ดูโชว์ก่อนบ้าบิ่นที่เราทำเสร็จแล้ว
บ้าบิ่นที่เราทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ
ชิมกันเลย
เรามาชิมกันดีกว่า ยืดยืดหนุบหนุบ
Sorry ได้ไหม ไม่หวานมาก ได้หรอ
ได้ มันเป็นเหมือนกินตามร้านเนาะ
ไม่กรอบด้วยป่ะ
ไม่ กินตามร้านมันอ๋อมันใส่มะพร้าว
คนละไส้ เดี๋ยวพอนะ <coughs> อิ่มแล้ว
ที่ร้านเขาใส่มะพร้าวขูด
ใช่
มันเลยแบบว่าไอ้นี่ไง
นี่ทำเอง ไม่ลองเทใส่กระทะใหญ่ๆไปเลย
มัน
รอบเดียวกระทะนั่นนะ
ติด
<laughs> อันเดียวไว้กินพรุ่งนี้ด้วย
หวานน้อยเนาะ
ไว้กิน ไว้กินนะอิ่มละ อะไรหมดเหรอ กินหมดไหม ตาบุรี ไปไหนได้ครับอิ่มละ บ้าบิ่นเจแพทเพิ่นฝากช่องนะ ให้มากินนี่ก็ฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ Subscribe ได้ครับขอบคุณเลยนะครับ
มาเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย